สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์หลังจากที่เราได้เห็นฟอร์มของบีมพิมพิชยาบีหลังสุดแกร่งของเราในทีมชาตินะครับ VNL 2022 แล้วก็มีหลายคนบอกเลยนะครับว่าอยากเห็นเธอไปเล่นลีกยุโรปเหมือนกันนะครับ เพราะฝีมือดีมากตบฝาบล็อกผู้เล่นสูงใหญ่ได้รัวๆนะครับ ล่าสุดก็มีกระแสข่าวที่มีการแชร์กันรัวๆเลยนะครับ ซึ่งในข่าวบอกว่ากาลาตาซาลาย ซึ่งเป็นสโมสรหนึ่งในลีกตุรเคียนะครับ สนใจบีมผู้เล่นจากประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นแค่กระแสข่าว จริงหรือไม่อย่างไร เราก็ต้องรอลุ้นกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งบีมหลายคนก็บอกว่าลีกญี่ปุ่นน่าจะยังสนใจเธออยู่เหมือนกันนะ ซึ่งอย่างไรเราก็ต้องรอความจริงจากนักกีฬาเท่านั้นนะครับ คิดว่าหลังจากชิงแชมป์โลก เราน่าจะได้รู้ข่าวกันแน่นอนครับ ว่านักกีฬาแต่ละคนจะไปที่ไหน ไปสโมสรไปลีกไหนนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ